ที่ยวอะไรเปิดมาเที่ยวอะไร เปิดมาเที่ยวอะไร
ผมมาเที่ยว
ที่เมืองคน อ่ะเดี๋ยวให้โอกาสเอาใหม่เอาใหม่อ่ะ
เหี้ยเนาะ มึงกูอยากดูคลิปเมื่อกี้ได้ไงวะ
ครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ ศูนย์คชศาสตร์นะครับหมู่บ้านตากลางนะครับ ซึ่งเป็น เอ่อแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดสุรินทร์เป็น top top ของประเทศเลยก็ว่าได้ครับ ที่นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านเลี้ยงช้างที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับเป็น signature ของจังหวัดเรา
อืม อืม อืม
อยากให้ทุกๆคนนะครับ ลองมาเที่ยวที่เมืองของเราดูนะครับ
โปรดมาเที่ยวอะไรโปรดมาเที่ยวอะไร โปรดมาเที่ยวอะไร
ผมมาเที่ยวที่เมือง
ที่เมืองคน อ่ะเดี๋ยวให้โอกาสเอาใหม่เอาใหม่อ่ะ
เหี้ยเนาะ มึงกูอยากดูคลิปเมื่อกี้ได้ไงวะ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ หมู่บ้านช้างตากานะครับ หรือศูนย์คชศาสตร์นะครับ ซึ่งนะครับที่นี่นะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ อันดับต้นๆของประเทศเลยนะครับ และเป็นหมู่บ้านช้างนะครับ ที่เลี้ยงช้างใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ คือจังหวัดสุรินทร์เราเนี่ยนะครับ ก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวหลากหลายมากมายไม่ว่าจะเป็นปราสาทและต่างๆศีขรภูมินะครับ หรือว่าพิพิธภัณฑ์ต่างๆนะครับ ที่อยู่ในชานเมือง แต่วันนี้เราพาทุกคนมาที่นอกเมือง ซึ่ง location นี้นะครับอยู่ที่ตำบลกระโพนะครับอำเภอท่าตูมนะครับ จังหวัดสุรินทร์สามารถเดินทางมาที่ ง่าย ๆได้เลยนะครับ
อืม
คืออยากให้ทุกคนนะครับ ได้โปรดมาเที่ยวที่เมืองของฉันนะครับ เพราะว่าในเมืองของฉันเนี่ยมีอะไรมากมายนะครับ ซึ่งค่าเข้าชมนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาทนะครับ เด็กเล็กก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ บาทนะครับ ส่วนเด็กโตก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ บาทนะครับ ส่วนผู้ใหญ่นะครับก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย บาทนะครับ อันนี้คือทั้งชาวต่างชาติแล้วก็ชาวไทยเลยนะครับ ราคานี้ก็คือเป็นราคามาตรฐานเลยนะครับ
แล้วการแสดงช้างมีวันไหนบ้างเอ่ย
การแสดงช้างนะครับก็จะมีทุกๆวันนะครับ จะเปิดเป็นสองรอบนะครับ จะเป็นรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายนะครับ ซึ่ง มาให้ทันรอบ ถ้ามาช้าจริงๆก็คือรอบ จะเป็นรอบห้าบ่ายสามนะครับ
แบบ
ประมาณบ่ายสามจะเป็นรอบสุดท้าย
อืม อืมเดี๋ยววันนี้เราจะให้พี่ออมพาพาตะลุยว่าเออสถานที่ที่นี่มีแบบที่ไหนที่เป็นแบบ signature ที่แบบ คือแบบบางคนแบบคนดังมาเยอะมากเลยนะ
ใช่ครับผมเห็นเยอะมาก
เออเห็นแบบมีการมาทำคลิปทำ vlog ทำอะไรเยอะแล้วก็เห็นมีนางแบบระดับ ประเทศชื่ออะไรนะมิเลียม
อ่า น่าจะเป็นคุณมิเรียมสมพมานะครับที่เป็นรอง รองหนึ่งนะครับ Miss Universe Thailand
เออมาทำมากับนิตยสาร Vogue Thailand
โอเค
วันนี้พี่ออมมากับนิตยสารอะไร
นี่สาย Elephant Thailand ครับ
เฮ้ยเราเป็นไทยแลนด์ Welcome